Chevrolet Colorado LTZ Z เจ็ดสิบเอ็ด ยังน่าใช้อยู่หรือไม่ กับโรงงานและบริษัทแม่ที่ปิดตัวไปแล้ว แต่ก็ยังมีอู่นอกมาตรฐานที่คอยให้บริการอยู่หลายแห่ง รวมถึงอะไหล่ที่ยังหาได้ไม่ยาก อายุใช้งาน สาม ปี ซ่อมบำรุงตามระยะ ยังไม่พบข้อบกพร่องใดๆกับการใช้งาน กับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร บวกเทอร์โบ การออกแบบภายในถือว่าทำได้ดี สวยและสปอร์ต กับวัสดุที่ทางเชฟโรเลตเลือกใช้มีมาตรฐานที่สูง การตกแต่งภายนอกก็ยังให้อารมณ์สปอร์ตเหมือนกับภายใน มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ถึงแม้เครื่องยนต์จะมีขนาดถึง สองจุดห้า ลิตร แต่อัตราสิ้นเปลืองถือว่าทำได้ดีมากๆ จุดเด่นของเชฟโรเลตในตอนนี้ก็คือ ได้รถปีใหม่ได้เครื่องแรง ในราคาที่คุ้มค่า ข้อเสียณตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของไฟแนนซ์ เพราะอาจจะต้องใช้เงินดาวน์ที่สูง ถ้าเทียบกับรถยนต์ทั่วๆไป ในตลาดรถยนต์มือสองณตอนนี้ เชฟโรเลตมีให้เลือกถึง สาม รุ่น Captiva Colorado และ Trailblazer มากกว่าความคุ้มค่าที่เชฟโรเลตให้มา นั่นก็คือ ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ไม่แพ้รถยนต์ทางค่ายยุโรป ระบบแอร์และปุ่มกดต่างๆ ก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย รวมถึงมีหน้าจอที่บอกฟังก์ชันต่างๆ ตามการใช้งานของผู้ขับขี่ ทั้งหมดนี้คือการรีวิวจากการใช้งานจริง ทั้งจุดเด่นและจุดด้อยต่างๆ หากเปรียบเทียบความคุ้มค่า เชฟโรเลตถือว่าให้ความคุ้มค่าที่มากกว่า ระบบ cruise control ควบคุมความเร็วที่พวงมาลัย ระบบไฟ auto light เปิดปิดเองอัตโนมัติ และยังปรับองศาไฟหน้าขึ้นลงได้